ระแวงเป็นบาประวังเป็นบุญ คุณเป็นแบบไหน ให้สำรวจตรวจสอบจิตใจของตนเอง แต่จะว่าไปในฐานะปุถุชน คนที่ยังมีกิเลส มันก็ยากที่จะแยกแยะได้ คนส่วนใหญ่ก็ทั้งระวังทั้งระแวงปะปนกันไป ให้อภัยกันได้ เพียงแค่ว่า ถ้าคุณไปเผลอระแวงใคร แล้วไม่ให้โอกาสเขาคนที่คุณระแวงพิสูจน์ตัวเอง หรือคุณไม่มีน้ำใจที่จะหาความจริงให้ได้ นั่นแหละบาปแท้ครับ